ต้อง
7 ปีแล้วก็ สะสมมา 30กว่าปี
เราก็ 30 ปีช่วงแรกเราก็จะเก็บเหรียญ เมื่อก่อนขายของไงเก็บเหรียญ ตอนแรกไม่ต้องเก็บของเก่าก็เก็บเหรียญเก่าที่มันแปลกๆในช่วงแรกๆพอเก็บเริ่มจากเงินทีนี้ก็ของเก่าก็เริ่มมาจะเก็บโน่นเก็บนี่เรื่อย
กว่าจะหนูเข้าใจกว่าจะจัดโซนกว่าจะแบบว่าทำประณีตมากกว่า
ใช่ ตอนแรกเราเก็บรวมของเต็มไปหมดแล้วก็เปิดร้านขายของ
ครับ
คนเขามาซื้อของเขาก็อยากมาดูนะเขาบอกโอ้เก็บของเก่าไว้ขอเข้ามาดูได้ไหมเราก็บอกโอ้มันรกจังเพราะเราไม่ได้จัดระเบียบเลยตอนแรก
ไม่ได้แบบแบ่งโซนแบบ
ใช่ก็เลยว่า ไอ้คนอยากมาดูก็เก็บไว้เราเก็บไว้มันก็มีประโยชน์ เปิดให้คนเขาเข้ามาดูดีกว่าก็
ใช่
เลยจัดระเบียบ
คือเก็บไว้แล้วเราก็รู้แค่เราคนเดียว
ใช่
เผื่อคนอื่นแบบเขาอยากรู้อยากดู
ใช่เราเก็บไว้มันไม่มีประโยชน์ไงอย่างพวกเราเก็บแล้วให้คนอื่นมาดูให้น้องมาศึกษาใช่มันยังมีประโยชน์กว่าที่เราเก็บไว้เฉยๆมันไม่มีประโยชน์ ก็เลยจัดระเบียบแล้วก็เปิดให้คนเข้าชมฟรีดีกว่า ชมฟรีก็คือได้มาคุยกันอย่างเงี้ยบางคนที่เขา บางทีเราก็ไม่รู้จักของทุกอย่างแล้วบางทีเขาก็จะแนะนำเลยด้วยซ้ำของที่เขารู้จักดีกว่าเรา ใช่ไหมเขาก็จะบอกเราเราก็จะเอาข้อมูลจาก บางคนเขารู้ดีกว่าเรา ก็เหมือนมาก็ได้คุยกัน
ไม่
ได้แลกเปลี่ยนกัน
คุยได้ ครับ
คือที่นี่ก็เหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ ได้แลกเปลี่ยนพูดคุย ได้ศึกษาหาความรู้ คืออยากจะที่ทำคืออยากจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้
บางคน
ถ่ายรูปบางคนก็ชอบแนวโชห่วยแนวอะไรเงี้ยบางคนชอบไม่เหมือนกันของบางคนเก็บตะเกียงอยู่อย่างเดียวก็ตะเกียงอย่างเดียว แต่ของเราเก็บเกือบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มานี่จบที่เดียว
แล้ว ในอนาคตนี่ มีขยายไหม
ก็มีพื้นที่อยู่แต่ก็คิดว่าคงอยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันถ้าเราทำใหญ่โตบางทีค่าใช้จ่าย การดูแลการอะไรอีกถ้า
อีกอย่างไม่ได้เก็บค่าเข้าชม
ใช่เราไม่มีรายได้เราก็เอาพอประมาณ แต่แบบแน่นอะข้างในนี่แน่น เราไม่ใช่แบบพื้นที่ใหญ่โตเอาไว้ถ่ายรูปเดินโชว์อะไรมันไม่ใช่เรามาเนี่ยโอ้โหมันมาดูของจริง มาดูของโดยเฉพาะ แล้วก็ข้างในเราจะเก็บของแท้ของจริงอะ
จริง
เราจะไม่เอาไอ้งานก๊อปงานอะไรมาโชว์ รูปถ่ายก็เป็นรูปจริงๆเลยไม่เอาไอ้ประเภทปริ้นเปิ้ลเราไม่เอา
รูปถ่ายนี่คือรูปที่เราถ่ายเองได้ไหมหรือว่า
ของจริง
ไม่
รูปจริงก็รูปจริง
รูปเก่าคือรูปจริงรูปสมัยก่อนรูปจากฟิล์มสมัยก่อน
ฟิล์ม
คือไม่ใช่มาเอาไปปริ้นมาเอาไปก๊อปมาแล้วก็เอามาใส่กรอบอะไรคือจะไม่เอา
อ๋อ
ดู
ใช่เราจะแบบเน้นของเก่าแท้ที่จะโชว์จริงบุหรี่อะไรเหมือนกันไองานปลอมงานก๊อปเลยไม่เอาเอาแบบ มอดกินก็เอามาอะไรเงี้ย เราของมาเนี่ยเราก็ บางทีของมามันไม่ครบเต็มร้อยแล้วของใช้ของ บางอย่าง ก็ต้องทำ ต้องซ่อมอ่ะต้องซ่อมแล้วก็ ต้องทำดีก็ต้องทำเสริมสร้างเองด้วยซ้ำบางชิ้น มาคือให้มันสมบูรณ์ บางอันบางทีไม่มีฝามาบางทีก็เล่นเอง
แต่ละอันคือละเอียดอ่อนมาก
ซ่อมเอง ดีหมดรูปเก่าๆ